วันนี้ยายเสริฐจะมาทำห่อหมก ห่อหมกปลาดุกนะครับ ใส่วุ้นเส้น แล้วก็ใส่หัวปี กำลังทำหัวปีอยู่นะครับ กำลังล้างหัวปีอยู่
เกลือมาซื้อ
เกลือต้องใส่เกลือด้วยนะ ต้องใส่เกียร์ด้วยนะ
เห็นว่ามันหักมันมีแม่นของเก่ามัน
ต้องใส่เกลือด้วย
หาว
แค่มีล้างแล้วมันเป็นแค่มีเสื้อเกลือ
มันก็ดำ
อ๋อมันก็ดำนะต้องมีเกลือนะ
แค่ของไหม้นี่มันจะหาวในนี้นะ
ต้องเทเกลือคำว่าของใหม่คือไอ้เกลือใหม่หรือไอ้ไอ้ไอ้หัวปี
หกปีใหม่มันก็งามั
อ๋อหัวห วปีสด
หกปีเก่าดำปี
ใส่เกลือนะหรือใส่เกียร์ เนี่ยครับ เดี๋ยวลอง อ่า นี่ครับสมุน ข้างกาย นี่ครับ แช่วุ้นเส้นแล้วนะครับ แช่วุ้นเส้นครึ่งนึง
ไม่ได้ค่ะ ตัดออก ดูขาสิ
นี่ครับ ตำเครื่องแล้วนะ
ตำเครื่องเทศ สมุนไพร ข่าตะไคร้
มันนี่สวยไอ้แต่สาป่าวะไหม สาน้อยมันนะ
ป่าสิ
สาไอ้ปิ่นสาบ่เอาบ่
มันอะไรบอกป่า
ได้ยี่เอ็มได้
มันก็บอกแต่ฮะ
เอาบ่ เอาบ่
โอ้โหจัก น้ำบักแต่
เลยยังมาสู้ความสัตว์
เอาพริกใส่ เผ็ด มันหลายอย่าง ก็เลย ว่าเผ็ดเลย เผ็ดแล้ว หลายอย่าง
ได้แล้วครับ
อันนี้คือ
ใส่หัวปีนะครับ
หัวปี
รอบสุดท้ายแล้วก็ปรุง ใส่ปลาร้า ใส่ผงชูรส
ปลาร้าใส่แล้ว ปลาร้าใส่แล้ว นี่ก็ใส่
แล้วก็ใส่ผัก
ต้นหอม
ใส่ผัก ผักนั่งรัก
ต้นหอม ใบมะระสะระแหน่ ลืมตัดตัว
คือกะเพราอยู่ดิ
เออมันหอม มันเป็นเพราะหาขาว เขามาที่ก่อน
เขาใช้มือเลยนะครับ
อืม ให้มันเข้ากัน ใส่วุ้นเส้นก็เดี๋ยวแหวง อันใส่วุ้นเส้นอันไม่ใส่
เดี๋ยวเย็นนี้จะมาถ่ายตอนที่คนเอ็ดไว้
เอาก็กินข้าวต้ม มื้อแรงจัง ห่อ
เกมแรงทันอยู่
มื้อแรงจังห่อ
ฮะ
มื้อแรงกันยังละห่อ
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวตัวห่อแล้วก็ตัวก็อันนึ่งเลย
ห่อแล้วก็ หอยห่อแล้วก็นึ่ง
อ๋อเออก็ยังมาถ่ายตอนตอนแล้วแล้วล่ะแค่นั้น
ปลามัน เข้าก็กินข้าวต้ม ไม่กินแล้วมื้ออื่นยังกิน ต้มข้าวปลา
ป่ะโอเคนะครับ
อืม
โอเคครับเดี๋ยวค่อยมาดูตอนยายเสริฐห่อนะ
อืม
โอ้เสร็จแล้วครับโอ้ร้อนๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ยายเสริฐทำห่อหมกปลาดุก ดูเลย น่ากินมากเลยครับ โอเคครับ เต็มหม้อ โอเค น่ากินมากเลยปลาดุก นี่ครับปลาดุก ปลาดุก โอเคครับ